ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโลกที่สองแล้วนะครับทุกคนภารกิจใน อี พี นี้เนี่ยเราจะมาทำเผ่า วี สาม กันนะครับแต่ตอนนี้ผมเวลแค่เจ็ดร้อยสามสิบนะเราจะทำการฟาร์มไปเวล หนึ่งพัน กว่าๆนะครับก็ตอนนี้ผมใช้ผลแสงอยู่แต่ผมยังมีนี่ครับ ที่อยากได้ตอนนี้คือเผ่ามิงนะครับทุกคนจะได้วิ่งไวๆนะในการฟาร์มของเราเผ่าฉลามก็ได้ มีคนตีเจ้าได้เหรอทุกคนเดี๋ยวผมไปตีช่วยนะเราจะทำ damage พอเปล่าวะก็ตีตายเราได้เวลเยอะเลยนะครับรอด้วย โหมันจะตายแล้วอ่ะ อ้าวได้อยู่เว้ยนึกว่าไม่ได้นะครับตีนิดเดียวเองได้เฉยเลยงงอ้าวจะฆ่ากู เออ จบเคสนี้ก็ตีปอไดมอนด์ได้แล้วนะครับทุกคนมันตีได้ตอนเวลเจ็ดร้อยห้าสิบนะ เฮ้ยอะไรอะ โรงงานผ่านไหมเนี่ยสามสิบวิ เฮ้ยมันเข้าไปตอนไหนอะ มาตีด้วย อยากได้อยากได้อยากได้ให้เราเถอะ
Nice.
เออเราได้ว่ะทุกคน <laughs> เราตีไวกว่านะผลฟาลคอนนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ นี่ new quest ใหม่พอดีผมว่าเราไม่ได้ตีหรอกทุกคนโดนแย่งตีไปก่อนนะเพราะมันเป็นบอสประจำถิ่น เปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่านะครับเดี๋ยวเรา save ไปคาเฟ่นะครับจะได้ง่ายๆนะเผื่อโรงงานเกิดอีก quest ก็อยู่ไกลจริงๆเลย เฮ้ยได้ตีอยู่เว้ยมาดูนะครับว่ามันจะ drop ดาบให้เราไหม
Wow.
drop เลยชิ้นแรกนะทุกคนได้ดาบมาแล้วนะครับ ว่าไปฟาร์มปกติดีกว่านะครับเพราะว่า quest เดินไกลมากเลยนะถ้าเราจะเปลี่ยนโลกเนี่ยตอนเวลแปดร้อยห้าสิบเราสามารถทำ quest ตรงนู้นได้นะครับที่มันให้ตี monster ห้าสิบตัว น่าจะเป็นการทำเผ่า วี สอง นะครับไอ้ตรงนั้นจบ quest นี้ก็จะเปลี่ยน quest แล้วนะครับเพราะว่ามันเวลเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วนะเนี่ย ตุ้มนี่ไงบักเจรามี่มันโดนตีหรือเปล่าวะอยากรู้อะมันเป็นบอสยอดฮิตที่โดนตีนะครับไปเที่ยวไหนก็ไม่เจอไอ้ตรงทุ่งตะวันเหมือนกัน แทบไม่เจอเลยแต่ว่าเรายังตีไม่ได้นะครับผมจะเอาโค้ด อี เอ็กซ์ พี คูณสองมาใส่นะครับเพราะว่าผมยังเหลืออยู่นะโค้ด อี เอ็กซ์ พี เฮ้ย เออ ได้แล้วนะครับทุกคนโอ้โหจวดเลยเรา ตอนนี้เราต้องรีบเก็บโกยนะครับเพราะว่าโค้ด อี พี เราไม่ได้เยอะนะครับ เดี๋ยวทุกคนผมฟาร์มแค่ห้านาทีเองนะพลังแห่งโค้ด อี พี คูณสองจะเปลี่ยน quest อีกอะ New Quest นี่ไง แต่ว่าเราไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลนะครับ quest ที่สองตีตรงนี้แหละ เอ้ยโดนเปิดก็จะเปลี่ยน quest แล้วนะครับ ตีแบบเจเรมี่ได้แล้วนะ อีกสามเวล ฮะ ไม่ใช่เหรอ อ๋อ เจเรมี่มันห้าสิบพอดีพีเหลือหกนาที อ๋อคอดีพีใกล้หมดแล้วเหลือสิบสามวิสามสองหนึ่ง หมดแล้ว ไม่อยากใช้อีกอันนึงเลย เพราะว่าเราอัพเลือดหน่อยก็ดีนะ นี่อัพเลือดแล้ว เอ้ยผมยังไม่ได้สุ่มผลเลยนะว่ะไปสุ่มผลกันดีกว่า ดูกันนะครับ เผื่อกินอีกแล้วล่ะ วางช้าๆอยากเหลือไว้ใช้ตรง เกาะซอมบี้ที่หนึ่งนะครับคอดีพีคูณสองเนี่ย จะได้วางไวๆนะครับ ตรงเกาะซอมบี้นะ อีกเวลนึง อ๋อ มันช้ามาก เฮ้ย โรงงานเกิดอีกแล้ว เราต้องโดนฆ่าก่อน ทุกคน เราโดนฆ่ายังวะ เฮ้ยเนี่ยแหละ เราเพิ่งตายนะครับ มา โอ้โห โอ้โห คอมโบ ฆ่ากันไปเลยพวกมึงอะเราจะตีโรงงานนะครับ ไอ้เหี้ยโป โปมาตีโรงงานนะครับ โอ้ไม่ได้เลยเฮ้ย ได้นี่หว่า <laughs> ได้ผลไม้แห่งรักมาแล้วครับทุกคน <laughs> วายหมัดเงือกต่อยเร็วมากเลยนะครับทุกคน นี่เปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า เผื่อเจออีกนะครับทุกคน เรา on แป๊บเดียวเราก็เจอนะ ทุกคน เราเจอไดโนเสาร์ นี่นี่บวกกับไดโนเสาร์ครับ ทุกคน มามา อ่า ไม่ยอม เดี๋ยวมันเจอผมทุกคน ไอตัวเนี้ยไดโนเสาร์นู่นนู่นนู่นมันอยู่นู่น <laughs> มาไปฆ่ามันก่อนนะครับ ผมไม่ยอม นี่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 ฮ่าตีไหนแล้วกันอืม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  อ้าวเป็นไรอ่ะ เออไปทุกคน ไปตี monster ของเราต่อดีกว่า นี่มันจะมาปะ ไอตัวนี้แหละ ใช่ครับทุกคน มา มา มาอ๋อไม่เปิด พี วี พี เฮ้ย เปิดแล้ว มาดิ มาดิ มาดิเอ้ย เปิดฮาคิไม่ได้ อืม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  ฮ่าฮ่าฮ่าเขาจะทำไงดีวะทุกคน เอ่อ ไปตี monster ดีกว่านะ ห้าสิบตัวนะครับ ผม save ไว้เกาะครับ เอ๊ะ ผม save ไว้คาเฟ่นะ อันนี้เป็น quest วี สอง นะครับทุกคน นี่ เอ้า เราจะไปรับทำไมเนี่ย โอ้ย ชีวิตกลับคาเฟ่ไปรับ quest ก่อน เอ๊ะ จะรับอีกแก เอ้ย เกือบเกือบเกือบควรตีไปนะครับ ห้าสิบตัว เดี๋ยวใกล้ๆห้าสิบตัวผมจะทำการใส่โค้ด อี พี คูณสองนะครับ จะได้เวลเยอะๆนะ เดี๋ยวไปเอาโค้ด อี พี คูณสองมาใส่นะครับทุกคน ปาบ ปึ๊บ ไปรับ quest ต่อ โหโหเวลเด้งเวลเด้ง เปลี่ยนเซิร์ฟนะ โอ้เสียเวลาโค้ด อี พี คูณสองแล้วมาก เรียบร้อย เหมือนเขาจะให้เราคุยสักอย่าง อ้าวหมดละ น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนคิดว่าแบบไหนมันไวกว่ากันครับ โหเดินช้ามาก เมื่อกี้เพิ่มมาแค่สามเวลเองนะ ฟาร์มธรรมดาดีกว่าครับ โอ้ new quest ใหม่แล้วนะครับทุกคน ไปเกาะต้นไม้นะ เกาะเถาวัลย์ยักษ์อ่ะ เออเราต้องตีทางนี้ดิ เออถูกแล้ว เฮ้ย โรงงานมา ตายตายก่อน เกิดช้าจังวะ เราต้องได้ เราต้องได้ คน โอ้โห ไปได้ว่ะ ครั้งนี้ไม่ได้นะทุกคน ไปฟาร์มดีกว่า เดี๋ยวทำการเปลี่ยนโลกนะครับ เผื่อได้ตีโรงงานเด็กนะ เพราะว่าผมได้เปลี่ยน ได้ตีมาสามรอบแล้ว จบ quest นี้ก็เปลี่ยน quest อีกแล้วนะครับทุกคน นี่ quest เฮ้ย quest ข้างล่างดิ แต่ผมอยากตีบอสอะ อย่าลองมาตีดูนะครับทุกคน เผื่อได้ดาบ ผมก็ชอบดาบนี้เหมือนกันนะ มันดูดศัตรูได้ด้วยนะดาบเนี้ย ไม่เสร็จอุกกาบาตมา นี่ เอ้า โอ้โห โรงงานเกิดนะครับ มาไม่ทัน เดี๋ยวดูก่อนว่ามันได้ผลอะไรกันเนี่ย
รอก่อนพี่ชาย
เร็ว พี่จะตาย ช่วยด้วย อยู่ตรงเนี้ย เร็ว ทีละน้อย เรือน้อง
ไปดิอยู่ไหนไปดิ
โอ้โหพี่นี่เจอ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 พี่ Maru แล้วเนี่ย
จะตาย
กำลังไปเนี่ยโอ้โหมันวิ่งเร็วมากพี่
เร็ว ถึงไหนแล้วเนี่ย เจอเจ้ายัง
พี่เห็นเห็นแล้ว
เออ เฮ้ย ตาย
เจมเมื่อไหร่จะลงคลิปไปเที่ยวดอย
ลงแล้ว ลงดูตอนเย็นพี่เสกมา
ใช่มี
ไอ้แชทใจไซไม่เห็น
ได้พี่เสกเปล่า
อันนี้คือล่าเจ้าทำไมอ่ะ
เอาเวล พี่ราชาเอาเวล เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นการตีรอนะทุกคน เมื่อกี้เราไปตีเจ้ามานะ แต่เจ้าไม่ค่อยเกิดเลยตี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 
พี่พี่แค่พอพี่พอ
ตี
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้โห
แค่พี่แค่
รัวจัดรัวจัดรัวจัด
กูดูดิอะไรวะ
โห
มาดูกีตาร์บุ๊กพี่มา
ตีจัดเลย น้องเขาล็อกให้นะครับทุกคน
ดูโดนแล้ว เอาดิ
โดนโดนโดน
นี่นี่ นี่ ตี ตี
เฮ้ย
เฮ้ย ได้อะไรมาวะ อ๋อ ได้หมวกรอมานะครับทุกคน ล็อกมัน ล็อกมันรู้ อยู่ไหนแล้ววะ
อยู่ล็อกหมดเนี่ยไม่ได้แค่มากับกู
เฮ้ย จะตาย นี่ นี่ ตรงนี้
พี่มันอยู่ตรงกีตาร์บุ๊กมาเลยมาเลย
เอาพี่เอาเร็วเอาเร็วโดนแล้วพี่เอาเร็วโดนแล้วโดนแล้ว
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออ
สวย
สวย
ได้อะไรมาวะเนี่ยได้หมวกเหรอเฮ้ยพี่ได้ดาบรอมาเนี่ยว่ะพี่ได้ดาบรอมาเมื่อกี้นี้
ผมว่าไม่ดอก โคโค่ปะ
<laughs> ใช่พี่เพิ่งเปิดเข้าไปดูเมื่อกี้เนี่ย
เฮลิน่าบุ๊
นี่นี่ต่อยต่อยรัวต่อยรัวต่อยรัวเลยตอนเนี้ย
ผมใช้ดาบสตัน
นี่นี่พี่พี่ตีพี่อยู่พี่ตีอยู่พี่ตีอยู่โอ้โหบล็อกนานจัด
วาโดวาโด
เออนี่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 ตายแน่นอนตายแน่นอนจังหวะนี้
สตัน ตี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 เอาเอามันเอามันเอามัน
นี่โอ้โหพี่ new quest ใหม่เลยน้อง โอ้ดูดิแม่ง drop drop พร้อมกันสองอันเลยดาบรอกับไอหมวกอะแต่ว่าเรา drop ไปแล้วนะครับ ตีอยู่ตีอยู่ ตาย
อุ้ยดูโดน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 
เฮ้ยนี่นี่เออสวย สวยจัดสวยจัด ตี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 เออปาปาปาลงดัน เนี่ยเราอยู่ดันพอดีเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลงดันกันนะครับทุกคนเอา fragment นะ นี่ได้เก้าหมื่นโหเลือดพี่เหลือสองร้อยน้องอืมเอ็งตีสู้ๆนะ พี่ไปละก็เมื่อกี้ก็ไปตีเจ้าทะเลแล้วก็ตีรอมานะครับแล้วผมก็ไปแอบฟาร์มมาอีกยี่สิบกว่าเวลนะตอนนี้ quest เราไปเกาะไอ้หวานเย็นแล้วนะครับเกาะน้ำแข็งกับไฟนะเอ้ยไม่ใช่ดิเกาะซอมบี้นี่หว่าไอเกาะหวานเย็นอยู่ทางนู้น item ที่ได้มาเมื่อกี้ก็มีดาบรอแล้วก็หมวกรอนะครับคือแบบ drop พร้อมกันเลยนะถึงเกาะซอมบี้นะครับถ้าใครมีโค้ด อี เอ็กซ์ พี คูณสองเนี่ยผมแนะนำให้ใส่เกาะนี้นะเพราะว่าฟาร์มไวมากนะครับมันเดินวนตีนะแป๊บเดียว ทำการรับ quest แล้วก็ตีวนไปนะครับทุกคน จบ quest นี้น่าจะ new quest ใหม่นะครับไปเกาะข้างๆนะแต่ว่าไม่ควรย้ายไปนะครับเพราะว่า monster เกิดช้ามากแต่ว่ามันก็ drop ของที่เราต้องใช้ในการทำหมัดแวมไพร์นะครับมันเป็นเขี้ยวนะนี่ก็ drop ยากเหมือนกันแต่ว่าเราจะเอาเวลนะครับ นี่ไง เรา quest เดิมนะครับ เวลกับเงินมันต่างกันไม่มากนะครับผมก็เลยเอา quest ข้างบนก่อนนะ ต่างกันแค่ล้านเดียวเองนะครับทุกคนจะเปลี่ยน quest อีกแล้วอะจะเวลพันแล้วนะครับอีกแค่สี่เวลเองนะ เราได้ไปเกาะหวานเย็นแล้วนะฮะเราฟาร์มอยู่เกาะนี้ก่อนนะครับให้โค้ด อี พี หมดนะนึกว่าอยู่เกาะใกล้ๆนะครับมันอยู่นู่นเลยนะ เดี๋ยวตัดไปตอนโค้ด อี พี ใกล้หมดนะครับตอนนี้โค้ด อี พี เราเหลือสามสิบวินะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปคาเฟ่ก่อนนะไปสุ่มผลแล้วก็ไปดูด้วยนะครับว่าตีโลไฟตอนไหนนะครับโอเคจบ quest นี้พอดีนะครับ เดี๋ยว warp กลับไปคาเฟ่นะ เอ่อ เฮ้ย ได้ผลพระมา <laughs> อ่า จัดเก็บนะ ยังไม่มี อุ๊ย ผมว่าน่าจะตีได้แล้วนะครับ ทุกคน รู้ว่าเป็น quest ที่เราต้องทำอยู่แล้ววะ ผลหลักล้าน ผลอะไรดี ผล love แล้วกัน มาคุยนะ อ้า ยังคุยไม่ได้นะครับ น่าจะเวลหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะ อ้าว ได้แล้วนี่ เอ้า เวลหนึ่งพันก็ตีได้แล้วนะครับทุกคน งั้นผมจะทำ วี สาม เลยนะครับ ผมเข้าใจผิดว่าเวลหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะ งั้นครั้งนี้เราจะติดไว้ที่เวลหนึ่งพันนะครับ เราจะไปทำ วี สาม กันนะ ไปหาโดฟากันทุกคน ไงพ่อหนุ่มโดฟา เฮ้ย เฮ้ย ดอกเบ้นตาให้กูเฉยเลย อะไรวะ โชคดีเกินไปละ <laughs> มันมีโอกาสแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ แว่นโดฟาเนี่ย ใส่ท้อนกันอีก คลิปนี้ผมมากับโชควะ แล้วก็ไปตรงโต๊ะนะครับ ไปดูอักษรนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไว้นะครับ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ แล้วกดตามนี้นะ ทุกคนก็ถ่ายรูปไว้นะครับ แชะ แล้วก็ไปตรงโคเลสเซียมนะ นี่นี่ อันนี้ ผมจะได้ตอนนี้หนึ่งอัน ที่เหมือนตัว Y นะครับ แล้วก็ตัวเหมือนเลขแปด เลขแปด อยู่ไหนฟ้า อ่า นี่นี่นี่ แล้วก็เหมือนขีดสายฟ้า เอ่อ นี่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  โอ้ ตัว M เหมือนตัว M ตัว F ตัว N แล้วก็ตัว B เอ้า เอ้า เราข้ามไปอันนึงนะครับ เอาใหม่นี่หนึ่ง ก็ N แล้วก็เรียบร้อย ได้หมวกมานะครับ เอ่อ นี่ ช่วยเสร็จแล้วนะครับทุกคน นี่ ทีนี้ผมอยากได้เผ่า อ่า มิง ไม่ก็ฉลามนะครับ เดี๋ยวเราไปลงดันกันนะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็น่าจะลงดันคนเดียวได้แล้วนะครับทุกคน มีคนตีรอเฉยเลย แต่เราไม่ได้อยู่กับเขานะครับ เราน่าจะไม่ได้อะไรนะ ถ้าเราไปตี เพราะจุดมุ่งหมายของเราคือการลงดัน ต้องเวลหนึ่งพันหนึ่งร้อย เดี๋ยวผมจะทำการชวนน้องๆใน Discord มาลงดันนะครับทุกคน แล้วใครที่อยากเข้า Discord กับพวกผมก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมปักไว้ให้นะ มา มา ดู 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 จะได้เผาอะไร ดูนะครับ ปั๊บ ฮือ ได้มิง นี่แหละ <laughs> ปั๊บ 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 เดี๋ยวเรามาทำการรับ quest นะทุกคน ตอนนี้ผมได้เผามิงมาแล้วนะ หาดอกไม้สามดอกนะครับ ไป ให้น้องนีโม่พาไปหานะ น้องเขาเจอดอกไม้นะครับทุกคน โอ้โห โชคดี โชคดี ทีนี้ก็ตี monster รอนะครับ รอตอนกลางวันนะ เหรอ ไอ้ดอกสีแดงอ่ะนะ ได้ดอกไม้สีเหลืองอ่ะนะครับทุกคน โอ้ทำไวมากเลยรู้สึกนะมีน้องเขามาช่วยนะครับทุกคนเอ้ยไปคาเฟ่ไปคาเฟ่ใช่ใช่นี่ก็เป็นดอกสีน้ำเงินนะครับแล้วก็นี่เป็นดอกสีเหลืองนะเอาจริงอ่ะ เอ้ยน้องเขาเจอดอกสีแดงนะครับปะปะ เอ้ยเกิดจริงๆด้วยนะครับทุกคนตอนกลางคืนนะอ๋อนี่นะครับทุกคนมันเกิดตอนกลางคืนนี่นะนี่นะตอนกลางคืนนะ โอ้น้องคนนี้เขาเจอนะครับนี่แล้วก็ไปส่ง quest นะ quest อยู่ใกล้ๆเลยไหนวะ ครับไปบ้านหมาหน่อยทีนี้เขาน่าจะให้เราไปเก็บกล่องสามสิบกล่องนะไอ ตัวเหลืองๆเนี่ยนี่กล่องที่หนึ่ง นับเลยสองสามสี่อันนี้ห้าใช่ไหมห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอีกสองกล่องยี่สิบ เก้า สามสิบเก็บเผื่อไว้นะครับทุกคนเผื่อนับผิดนะ <laughs> จำไม่ได้ว่านับถูกเหรออ่ะสามสิบเอ็ดส่ง quest นะครับถ้านับไม่ผิด น่าจะได้เลยนี่ไง เรียบร้อยนะครับ เราทำเผ่า วี สามเสร็จแล้วนะครับเป็นเผ่ามิงนะ จวดแงน